สวัสดีครับนักศึกษาครับยินดีต้อนรับนักศึกษาเข้าสู่วิชา EDC 1102 นะครับวิชาคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณและจิตวิญญาณความเป็นครูครับ ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาก่อนเบื้องต้นก็คือเป็นวิชาครูวิชาน่าจะเป็นวิชาแรกที่ได้เริ่มเรียนในชั้นปีที่1นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พวกเราเรียนรู้ไว้แล้วก็ฝึกตัวเองให้คุ้นชินกับมันก็คือคำว่าการสะท้อนคิด ในวิชาชีพครูของเรานะครับสำคัญอย่างไรสำคัญตรงที่ครูจะต้องเป็นผู้นำทางวิชาการครับเพราะฉะนั้นทักษะสิ่งหนึ่งที่จะติดตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะจะต้องใช้อยู่เรื่อยแล้วก็เป็นประโยชน์ในการเป็นผู้ประกอบวิชาชีพครูที่ดีที่สุดก็คือคำว่าการสะท้อนคิดเดี๋ยวเรามารู้กันว่าไอ้คำว่าสะท้อนคิดนี่มันเกี่ยวข้องกับอะไรมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ อันแรกครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในการสะท้อนคิดของเราเนี่ยจะมีขั้นตอนอยู่ทั้งหมด4ขั้นตอนด้วยกันนะครับอันดับแรกก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ครับไม่ว่าเราจะเรียนรู้ด้วยระบบของการตั้งใจจะไปเรียนรู้หรือรู้โดยบังเอิญก็ตามนะครับเราเรียกสองสิ่งนี้ว่าเป็นการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับเรานะครับสิ่งที่2ครับองค์ประกอบที่2ก็คือผลที่เกิด เรียนรู้อะไรแล้วผลที่เกิดกับเราคืออะไรเราต้องแยกแยะวิเคราะห์ได้ว่ามันเกิดขึ้นกับเราแล้วเราได้ผลอะไรในการเรียนครั้งนั้นนะครับบทเรียนที่ได้คือองค์ประกอบที่3นะครับที่เราจะนำมาใช้เป็นประโยชน์ต่อไปในการถ่ายทอดถ่ายโยงความรู้ไปสู่ผู้เรียนบทเรียนที่ได้จากการเรียนผลที่เกิดและบทเรียนที่ได้คืออะไรนะครับเมื่อเราทราบแล้วว่าบทเรียนที่เราได้คืออะไรเราก็จะสามารถวางแผนเอาบทเรียนนั้นไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันหรือไปใช้ประโยชน์กับการจัดการเรียนการสอนกับนักเรียนได้นะครับทีนี้มาดูทีละตัวครับและพร้อมกับยกตัวอย่างนะครับสิ่งแรกสิ่งที่ได้เรียนรู้คุณยกตัวอย่างอย่างนี้ครับสิ่งแรกที่ได้เรียนรู้คุณยกตัวอย่างเช่นการฝึกกีฬาทักษะฟุตบอลเราจะได้เรียนรู้ทักษะกีฬาฟุตบอลเราสมัครเป็นนักกีฬาแล้วก็ไปฝึกเรียนฟุตบอลนี่นะครับสิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือครูพยายามจะสอนครูฝึกนะครับพยายามจะสอนให้เราฝึกเดาะบอลครั้งแรกโดยวิธีการโยนแล้วก็เตะหลังเท้าหนึ่งครั้งปล่อยให้ลูกกระดอนพื้น ใช้มือจับโยนแล้วเตะหลังเท้าหนึ่งครั้งปล่อยให้ลูกกระดอนพื้นทำไปเรื่อยๆสลับเพิ่มเติมไปจากการโยนแล้วเตะหลังเท้า2ครั้งและปล่อยให้ลูกกระดอนพื้นแล้วก็ขั้นตอนที่3ก็คือเตะโดยไม่ปล่อยให้ลูกบอลกระดอนพื้นแต่แอมต่อเนื่องอย่างนี้นะครับเราเรียกว่าสิ่งที่เราได้เรียนนะครับ ผลที่เกิดคืออะไรผลที่เกิดนั่นหมายความว่าจากเราไม่เคยเดาะบอลได้เลยเราก็จะสามารถเดาะบอลได้ครั้งแรก1ครั้ง2ครั้งติดต่อกัน3ครั้งติดต่อกันอยู่ที่การฝึกฝนของเรานะครับให้เกิดความเคยชินมันก็จะเกิดผลที่เกิดว่าเราสามารถเดาะ ลูกบอลด้วยหลังเท้าได้นะครับองค์ประกอบที่3ครับบทเรียนที่ได้คืออะไรบทเรียนที่ได้ก็ยกตัวอย่างก็คือเมื่อเราเรียนเดาะบอลแล้วเราเดาะบอลได้แล้วนะครับบทเรียนที่เราได้ก็คือการฝึกครับวิธีฝึกจากง่ายไปหายากไม่ว่าจะฝึกเรื่องใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการสอนในสาขาวิชาใดก็ตามเราควรเรียนรู้หรือถ่ายทอดเด็กในรูปแบบของการฝึกจากง่ายไปหายากนะครับแล้วก็จะเกิดพัฒนาทักษะและก็เป็นความสามารถเป็นทักษะติดตัวผู้เรียนต่อไปนะครับสุดท้ายเราก็จึงได้บทเรียน ที่ว่าฝึกจากง่ายไปหายากเราก็เลยไปออกแบบการเรียนการสอนของเราใหม่ว่าถ้าเราจะสอนเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราจะใช้วิธีการขั้นตอนจากบทเรียนที่เราได้คือการฝึกจากง่ายไปหายากเนี่ยในศาสตร์วิชาที่เราเป็นครูสอนโดยตรงเนี่ยเราจะทำอย่างไรเราก็ออกแบบการเรียนการสอนของเรานะครับให้ตรงตามขั้นตอนที่เราได้จากบทเรียนของการฝึกเดาะบอลนะครับ สุดท้ายนี้ครูย้ำแล้วก็สรุปให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้ครับ การสะท้อนคิดคือการกล่าวถึงสิ่งที่ได้จากประสบการณ์นะครับกล่าวถึงจากประสบการณ์หรือสิ่งที่ได้จากการเรียนนะครับแล้วก็มองเห็นว่าจะใช้ประโยชน์อย่างไรต่อไปกับสิ่งที่เราเรียน ได้เรียนรู้มาจากประสบการณ์นั้นมันเป็นทักษะที่ควรจะติดตัวครูเพราะครูจะเรียนรู้ตลอดเวลาในฐานะเป็นผู้นำทางการศึกษานะครับประโยชน์ของการสะท้อนคิดนะครับสิ่งแรกก็คือทำให้เราเกิดสิ่งใหม่ เราเรียนรู้เรานำไปใช้เราออกแบบใหม่มันจะเกิดสิ่งใหม่หรือเรียกว่านวัตกรรมทางการศึกษานะครับส่งเสริมให้เราได้ตระหนักถึงคุณค่าของบทเรียนที่เราได้เรียนแต่ละครั้งแต่ละเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตการเรียนหรือประสบการณ์ของเราในการฝึกครับอันที่3ก็คือสร้างเสริมความเป็นผู้นำการเรียนรู้ซึ่งเป็นบุคลิกสำคัญที่ครูควรมีคุณสมบัติติดตัวไปในอนาคตนะครับนั้นก็ขอฝากพวกเราไว้อย่างนี้ว่าหลักการสะท้อนคิดเป็นสิ่งหนึ่งที่ครูควรพึงติดตัวไว้ว่าเราได้เรียนอะไรเกิดการเรียนรู้อะไรแล้วจะนำไปใช้ประโยชน์ให้ เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันหรือ ในการจัดการเรียนการสอนออกแบบการเรียนการสอนของเราในอนาคตต่อไปครับ